องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง การกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านโพนไฮ กำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลของหน่วยงานต้นสังกัด การประเมินภายในสถานศึกษา มีการประเมินภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ภายในโรงเรียน ประชุมสรุปผลการนิเทศ และแจ้งผลให้ครูผู้สอนทราบ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทั้ง 6 ขั้นตอน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น มุ่งเน้นในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างรอบด้าน กำหนดประเด็นที่ท้าทาย ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพศูนย์การเรียนรู้ ตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านโพนไฮ สู่การยกระดับคุณภาพโรงเรียน 5Q โมเดล ให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ทำให้เกิดอัตลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ หรือความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับระดับกลุ่มเครือข่าย โดยให้ความสำคัญและเน้นในเรื่อง ศูนย์การเรียนรู้สู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านโพนไฮ ประกอบด้วย 6 ด้านหลัก ดังนี้ 1. สวนพฤกษศาสตร์ 2. สวนยางพารา 3. สระเลี้ยงปลา 4. แปลงเกษตร 5. ธนาคารขยะ 6. จิตอาสาสภานักเรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การบริหารการจัดการเรียนรู้ บริหารพัฒนาหลักสูตรโรงเรียน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ประกอบด้วยหลักสูตรปฐมวัย หลักสูตรประถมศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น เพื่อเป็นตัวกำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดหลักสูตรในโรงเรียน ให้สามารถทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน โดยมีข้อกำหนดว่าต้องเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเรียนอย่างมีความสุข ในระดับปฐมวัย มีแผนจัดประสบการณ์ครบถ้วนตรงตามมาตรฐาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนด ครบถ้วนตามภาระงานสอน บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดประสบการณ์การเรียนการสอนที่นักเรียนได้ข้อคิด และลงมือปฏิบัติได้จริง มีกระบวนการกลุ่ม และมีการใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น การทำโครงงาน การทำกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และมีการวิจัยในชั้นเรียน การสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ประกอบด้วย การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน ป้องกัน และแก้ปัญหา ส่งเสริม รวมถึงพัฒนาและส่งต่อ การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการตกแต่งภูมิทัศน์ อาคาร สถานที่ ส่วนใหญ่ร่มรื่น สะอาด เป็นระเบียบ และเอื้อต่อการเรียนรู้ ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีความปลอดภัยของอาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ และบริเวณโรงเรียน มีการซ่อมแซม ดูแล และบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษา และเรียนรู้ร่วมกันภายในโรงเรียน เช่น สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สวนยางเพื่อการสร้างรายได้ สวนพืชผักสวนครัว เพื่ออาหารกลางวันโรงเรียน ห้องสมุด และห้องสื่อเพื่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจ และหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติต่อตนเอง ต่องาน ต่อหน้าที่ โดยมุ่งหวังให้การศึกษาได้พัฒนาอย่างแท้จริง จบสรุปผลรายงานขอขอบพระคุณ